เมืองโฮยอานเคยเป็นเมืองท่าสำคัญในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีพ่อค้าชาวจีน ญี่ปุ่น และชาติตะวันตก นำเรือสินค้าเข้ามาค้าขาย ทำให้กลายเป็นศูนย์กลางแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ระหว่างตะวันตกและตะวันออกที่สำคัญ แม้ภายหลังแม่น้ำทูโบนจะตื้นเขิน จนเรือสินค้าไม่สามารถเทียบท่าได้แต่ชาวบ้านก็ยังอาศัยแม่น้ำสายนี้หล่อเลี้ยงวงจรชีวิตเรื่อยมา ภายในเมืองจะเห็นสิ่งก่อสร้างต่างๆ ที่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของบรรดาชาติต่างๆ ที่เคยเข้ามาค้าขายในโฮยอาน อาทิ ศาลเจ้าจีน วัด เจดีย์ บ้านประจำตระกูล และร้านรวงต่างๆ โดยเฉพาะสะพานญี่ปุ่นที่สร้างโดยชุมชนชาวญี่ปุ่นเมื่อ สี่ร้อย ปีก่อน ได้รับการยกย่องว่าเป็นสัญลักษณ์สำคัญของเมืองนี้ ในยามเย็นย่ำ นักดนตรีจากแดนไกลได้บรรเลงเพลงเป็นการขับกล่อมพื้นแผ่นดินแห่งประวัติศาสตร์ อันเต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์ ท่ามกลางความสนใจของนักท่องเที่ยว
ย่างย่ำอยู่ประตูเวลา เบิกบูรพาสู่อุสาคเนย์ ข้ามทะเล เหมหาสมุทร สุดฟ้าสุดแผ่นดินถิ่นแถน แดนต่อแดนฟ้าตั้งฟ้าต่อ อินเหลาหล่อเป็นภูมิเป็นฐาน แต่งตั้งบ้านตั้งเมืองเขื่องไข แม่น้ำใหญ่เป็นย่านเป็นเย่า ออกตกเข้าสำเภาเพตรา ลูกคงคาลูกพระอาทิตย์ ร่วมเนรมิตมังกรเหินหาว โคมดวงดาวผ่องด้าวผ่องดิน ภูมิปฐพินภูมิบ้านภูมิเมือง อารามเรืองคู่อาคารคร่ำ ยังย่างย่ำย่างย้ำย่างเยือน เพื่อนแผ่นดินถิ่นสุวรรณภูมิ